ไฮเอ็ด หน้ายาวนะครับ เข้าใหม่นะครับ กำลังแต่งภายในนะครับ เจาะกระจกเรียบร้อย เดี๋ยวจัดล้อซิ่งให้ครับ นี่กำลังทำภายใน วี พี นะครับ แอร์ไมโครบัสหน้า ใส่แอร์ไมโครบัสหน้านะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ นี่ครับ เดิมๆบางๆเลย กำลังจัดทรงอยู่นะครับ กำลังจะใส่ช่องแอร์นะครับ จัด วี พี ให้เลยครับ แอร์ไมโครบัส คันแรกเราจัดทรงเสร็จแล้วติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันแรก จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ คันนี้คันที่สองนะครับ เดี๋ยวจัดทรงหล่อๆให้เลยครับ แม็กซิ่ง ยางซิ่ง โหลด ภายใน วี พี นะครับ ใครใจร้อน รีบโทรมาเลยครับ คันแรกขายไป แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับ คันแรกขายไป แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เริ่มต้นดาวน์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เริ่มต้นดาวน์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คันที่สองเริ่มมา คันที่สามก็กำลังจะตามมานะครับ เดี๋ยวคันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวแต่งเพิ่มอีกคันนึงครับ
เพราะอะไรมีเรื่อยเลย
เนี่ยติกองพอละ ก็ได้ละ
เดี๋ยวทำหลังคาเสร็จปุ๊บ ปูพื้น
อืม
ใส่เบาะ วี พี ให้นะครับ
อ่า
ได้แอร์ไมโครบัสแล้วด้วย แต่เป็นบัสหน้าครับคันนี้
ไปนะ แต่แต่มันทางแน่นอน ไป นอนเนี่ยอ๋อ
ของดีๆมีให้ไม่เยอะนะครับ พี่ๆ ใครหาอยู่ก็สอบถามมาได้เลยครับ